เนี่ยเราหัดนะถ้าจิตเราไว เราเห็นมันทำงานเป็นช็อตช็อตช็อตแต่ละช็อตเกิดแล้วก็ดับแต่ละช็อตเนี่ยเป็นเองเราไม่ได้สั่ง มันจะส่งสัญญาณหรือไม่ส่งสัญญาณ ก็อยู่ที่จิตสนใจหรือไม่สนใจถ้าจิตรู้สึกรูปนี้เพลนเพลนก็ไม่ส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจ ส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจพิจารณาแล้ว ไม่เห็นจะเอาไหนเลยเฉยๆนะเฉยๆไม่สนใจมากนะเดี๋ยวหนึ่งก็ลืมไปละเปลี่ยนเรื่องไปหาเรื่องอื่นต่อ ถ้าสนใจก็มาคิดปรุงแต่งต่อเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วอะไรทำงานต่อไป แล้วก็จะเห็นเลยเนี่ยแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะมันทำงานได้เอง บางอย่างเราสั่งให้สนใจมันก็ไม่สนใจ บางทีมันจะชั่วเราก็บอกอย่าชั่วมันก็ยังชั่วเห็นไหมจิตมันชั่วได้เอง เราบอกว่าจงมีสติทั้งวันมันไม่ยอมมีเพราะมันสั่งไม่ได้การที่เราเห็นอย่างนี้เรียกเห็นอนัตตา